สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์เนาะเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่เรามา ดูทรงกราฟกัน สำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับกราฟ week ก็ปิดเป็น ถ้าตามอันนี้น่าจะปิดชนะด้วยซ้ำไป เป็นแดงถล่มและครับ แล้วครับกราฟ day เมื่อวันศุกร์นะครับ แท่งนี้นะครับคือแท่งของวันศุกร์เนาะ เนื้อเทียนปิดสีแดงทิ้งไส้ข้างบนไว้นะครับ day วันนี้เปิดตลาดขึ้นมาครับจากราคาเปิดขึ้นมา ดีดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยมา test นะครับที่ 2028 test แท่งแดงนี้ไม่ผ่านนะครับ นะตอนนี้เราเห็นไส้ข้างบนแล้วแสดงว่า day วันนี้วิ่งลงนะครับ ก็ทิ้งไส้บนเป็นสัญญาณการกลับตัวของ time frame day นะครับ time frame week time frame week ก็ เป็นแดงถล่มไว้ day วันนี้นะครับยกขึ้นกด sell นะครับ ราคาที่เข้า sell ก็แถวๆนี้2028 หรือ ต้านเดิมที่ปลายไส้35แถวๆนี้นะครับกด sell ได้ แล้วก็ระวังรับเดิมนะ2014 หรือแถวๆนี้นะครับ2005นะครับราคาถ้ายังไม่หล่น 2,000 นะครับก็สามารถกด buy ขึ้นมาได้ใหม่ได้นะครับ วันนี้ในความ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ดีดขึ้นไปนะผมก็กด sell ลงมานะวันนี้ก็เล่นหน้า sell ยับยับเลยนะครับ ดีดขึ้นไปกด sell นะครับ time frame 1 ชั่วโมง นะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับว่า 2 แท่งนี้ ยังไม่สามารถที่จะปิดชนะแท่งแดงนี้ได้ยังไม่สามารถทำเป็นเขียวพาขึ้นได้นะครับกราฟเปิดแท่งใหม่ยกขึ้นกด sell นะครับไปดูผลลัพธ์กัน อ่ะตอนนี้ได้ไม้ sell มาข้างบน บวกมา4ไม้แล้วครับก็ เทรดกันสนุกสนานนะครับวันนี้ขอให้ TP กันรัวๆเลยครับสวัสดีครับ